สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่ๆจากฮานอยสูตรมัดรวมเนาะงวดประจำวันที่ สามนะคะสามอ่าสามตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางของวันที่สามนะคะ ดูผลของวันที่สองกันก่อนอ่ะซึ่งวันที่สองแอดให้เด่นที่ เจ็ดกับหนึ่งไปนะคะ เด่นที่เจ็ดกับหนึ่งนะคะ มาดูกัน ผลที่ออกในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ ศูนย์ สาม สี่ นะคะอ่าสามสี่สี่สามไปเข้าตารางนะคะ พี่ๆจ๋าอ่าส่วนล่างนะคะสองเจ็ดเด่นที่เจ็ดมาสองเจ็ดมานะคะ มาแล้วมาอีกมาตัวเดิมก็มาอีกนะคะ ดีนะแอดยังไม่ตัดออกยังมีกันแต่ว่าไม่ได้เน้นไป ที่สองเจ็ดเนาะ ในรอบพิเศษนะคะสี่ห้าสองนะคะสี่ห้าสองแอดหลุดไปล่างศูนย์ห้าแอดก็หลุดเช่นกัน นะคะ ในรอบปกติเก้าเจ็ดสามนะคะเก้ามาเจ็ดมาสามมานะคะแต่เจ็ดสามตัวที่แอดจับคู่ไม่มีเนาะตารางมาสามตัว ส่วนล่างสามห้านี้ สามห้าหลุดไปนะคะพี่ๆจ๋าดูแนวทางเลขทูปวันนี้ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสำหรับในรอบปกติเนาะอ่า ยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยเนาะอ่าในรอบ วี ไอ พี นะคะหกสามเจ็ดอ่าหกสามเจ็ดก็มาในเหมือนกันเลยแค่กลับหัวนะคะ ล่างหกศูนย์แอดหลุดไปเนาะ รอบนี้วันนี้แอดจับคู่มาแค่คู่เดียวเด้อพี่ๆจ๋าต้องกลับขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ พลาดจริงๆเลยวันนี้นะคะมาแค่คู่เดียวนอกนั้นไปเข้าตารางหมดเลยนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะพี่ๆจ๋า อ่าฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไป อ่าหากท่านไหนอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางเลขทูปนะคะชุดสายวิ่งสายรูดวันนี้ก็มาเช่นกันนะคะพี่ๆจ๋า ก็แอดไลน์ได้เลยนะในกลุ่มของเราก็จะมีหลากหลายแนวทางให้เลือกชื่นชอบแบบไหนตามแบบนั้นเนาะชุดสายวิ่งสายรูดแอดจะพลาดอ่าในรอบสุดท้ายในรอบ วี ไอ พี นะคะอ่าแยกแบบนี้ให้เนาะใครสนใจทักทายได้เลยนะคะ อ่ะมาตามกันต่อของวันที่สามนะคะพี่ๆจ๋ามาตามต่อกันของวันที่สาม สำหรับ พี่ๆ เอฟ ซี ที่มารับชมใหม่เนาะแอดฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะแอดลงคลิปไม่เป็นเวลาด้วยนะคะพี่ๆจ๋าแอดก็ทำงานประจำไปด้วยเนาะอ่ะช่วงว่างก็จะได้ลงคลิปให้นะคะอ่ะมาตามกันต่อนะคะของวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันว่า จะมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับตารางตัวเด่น ตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะก็มีสองนะคะ เจ็ด เก้า เก้าหรือหกนะคะหนึ่ง สาม แปดนะคะสำหรับตัวเด่นสุดของแอดนะคะก็คือหนึ่งกับเก้า เด่นที่หนึ่งกับเก้าอ่ะหนึ่งมาดูกัน หนึ่งแอดก็จะมีหนึ่ง สามนะคะ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด นะคะ สำหรับเด่นที่เก้าเนาะแอดมีเก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปดนะคะถ้าใครไม่ชอบจับในตารางได้เลยนะสามตัวก็เช่นกันเนาะพี่ๆจ๋า อ่ามาที่ชุดกันกันบ้างชุดกันนะคะกันชุดกันจะมีสองศูนย์นะคะ สองสี่ สามแปดแล้วก็ ห้าหกนะคะอ่ะวันนี้มีเบิ้ลมานะวันนี้มีการเบิ้ลมานะคะพรุ่งนี้ ไม่แน่นะเบิ้ลอาจจะมานะคะเบิ้ลของแอดมีมาเพิ่มก็คือสองสอง แล้วก็หกหกนะคะพี่พี่จ๋าอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะอาจจะไปไวหน่อยเนาะ สำหรับตัวที่แอดเน้นใน อ่าเด่นที่หนึ่ง เด่นที่หนึ่งแอดเน้นไปที่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะหนึ่งหกหรือหนึ่งเก้า อ่า เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะ สามแปดแล้วก็ห้าหกนะคะอ่ามีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันไหมเนาะถ้าชอบก็ค่อยตามนะ อ่า หกเจ็ด ถ้าวันไหนมีเก้าอาจจะดูหลายตัวหน่อยเนาะแต่ว่าไม่ต้องตามแอดทุกตัวนะพี่ๆก็นำไปพิจารณาอีกทีนึงแล้วกันแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะอ่ะมาดูกัน ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะวันนี้อาจจะหลายตัวหน่อยนะคะพี่ๆจ๋าก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ